หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร ตอนที่หกสิบสาม ไทจือมาถึง ฟ่านเย่อเย่อ ยิ้มพลางชมเชยว่า บทเพลงที่ดี เนื้อร้องที่ดี แม่นางซัง สมคำร่ำลือจริงๆ ซังเหวินได้รับคำชมจากคุณหนูตระกูลฟ่าน ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสตรีเจ้าปรัชญา ก็เกิดความพึงพอใจ ใบหน้าแดงระเรื่อเล็กน้อย ย่อกายคารวะขอบคุณ หลินหว่านเอ๋อก็ผงกศีรษะกล่าวว่า ทิวทัศน์ฤดูหนาว ความเย็นยะเยือกต้นชุนเทียน ช่วยให้ฤดูร้อนอันอบอ้าวสดใสขึ้น ฟ่านเสียนถือกำเนิดใหม่ในรัฐชิ่งสิบหกปี ยังไม่ชมชอบฟังเพลงเท่าใด กลับหวนรำลึกถึงเสียงเพลงของหยางจงเว่ยเมื่อชาติปางก่อน พอนึกถึงหยางจงเว่ยก็ประวัตินึกถึงเฮ่อจงเว่ย ซึ่งระหว่างนี้มักแวะเวียนมาเยี่ยมคำนับที่ตึกตระกูลฟ่าน ต้องขมวดคิ้วเข้าหากัน อยู่ดีๆก็นึกรังเกียจปัญญาชนผู้นี้ขึ้นมา แต่ว่า คำพันประสบภูษาภรณ์ขาว ในบทเพลงของแม่นางซังเหวิน กลับสะกิดความคิดคำนึงของมันขึ้นมา ภูษาภรณ์ขาวคือเสื้อขาวแพรเบาบาง บริสุทธิ์ราวดอกเหมย ตอนแรกที่มันไปยังศาลเจ้าชิ่ง ประสบพบพานหวานเอ๋อ หวานเอ๋อก็สวมใส่เสื้อผ้าชุดขาวประดุจดอกเหมยช่อหนึ่ง แต่ว่าดอกเหมยช่อนี้เพิ่มกลิ่นหอมของน่องไก่อยู่บ้าง นึกถึงตอนนี้ ฟ่านเสียนต้องกวาดตามองไปยังหลินหว่านเอ๋อ พบว่านางกำลังมองดูตนเอง สายตาทั้งคู่พอเผชิญพบกัน ฟ่านเสียนต้องยิ้มเล็กน้อย หลินหว่านเอ๋อกลับบังเกิดความเอียงอายอยู่บ้าง ตอนนี้เยี่ยหลิงเอ๋อแม้ยอมรับนับถือวิชาฝีมือของฟ่านเสียน แต่พอเห็นฉากที่ทั้งสองชำเลืองมองดูกัน ไม่ทราบเพราะเหตุใด เกิดความคับข้องใจอยู่บ้าง ส่งเสียงกระแอมกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ชมชอบฟังเพลง ฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวว่า ดูท่าแม่นางเยี่ยกับข้าพเจ้าล้วนเป็นคนหยาบ มันยอมรับว่าเป็นคนหยาบยังพอทำเนา กลับลากเอาเยี่ยหลิงเอ๋อเข้ามาด้วย หญิงสาวอีกสองนางอดหัวร่อไม่ได้ แม้แต่ซังเหวินที่ด้านข้างก็ยกมือปิดปากหัวร่อ ยามนี้ภายในห้องมีมันเป็นบุรุษเพียงคนเดียว ที่ข้างกายนั่งไว้ด้วยเหมยเหมยกับหว่านเอ๋อ ส่วนเยี่ยหลิงเอ๋อนั่งอยู่ข้างกายหว่านเอ๋อ จมูกสูดดมแต่กลิ่นอายของหญิงสาว ให้ความรู้สึกที่ดีเลิศแก่ฟ่านเสียน ต้องลอบทอดถอนใจว่าไม่เสียทีที่เกิดมา ทั้งไม่เสียทีที่เดินทางมา ขอเพียงไม่มีโหยวเจี๋ยจิ่นจู้ข้างกายก็พอ ฟ่านเสียนเห็นว่าสตรีเป็นสิ่งอันสวยงามที่สุดในโลก แต่หากว่าเด็กหญิงนางหนึ่งใช้สายตาที่นิยมเลื่อมใสมองดูท่าน อย่างนั้นก็ไม่ดีแล้ว ยามนั้นแม่นางซังเหวินปลุกปลอบกำลังขวัญย่อกายคารวะคราหนึ่ง กล่าวเบาๆกับฟ่านเสียนว่า หญิงสาวขออุกอาจขอให้คุณชายฟ่านประทานบทร้อยกรอง ศิลปินในมหานครประชันความเลิศหรู ทั้งแบ่งแยกลำดับชั้น ผู้ที่ฟังเพลงเป็นท่านอ๋องกับเจ้าพระยา แต่ประกวดประชันถึงตอนท้ายก็ยังประลองความรู้ความสามารถ ขึ้นอยู่กับบทร้อยกรองที่ขับขาน แม่นางซังเหวินมีโอกาสขับร้องบทเพลงให้กับจินจู้ในวัง กับคุณหนูใหญ่ตระกูลฟ่าน ย่อมเป็นบุคคลชั้นแนวหน้า ที่ครุ่นคิดคำนึงคือ บทเพลงและเนื้อร้องที่ดี วันนี้บังเอิญพบพานคุณชายฟ่านที่มีชื่อเสียงเลื่องลือ จึงไม่คำนึงถึงความถือดีและไม่คำนึงถึงศักดิ์ฐานะที่แตกต่าง ร้องขออย่างอกอาจต่อฟ่านเสียน ฟ่านเสียนงงงันวูบ ลิ้นหวานเอ๋อกับฟ่านเย่เย่อก็เร่งรัดให้มันเขียนออกมา แม้แต่เยี่ยหลิงเอ๋อก็ลืมตากลมโต ดูว่ามันจะเขียนข้อความอันใดออกมา ฟ่านเสียนอับจนปัญญา ได้แต่เข้าห้องด้านใน ปูกระดาษฝนหมึก ฟ่านเย่เย่อรู้ใจเป็นอย่างดี จึงนั่งลงที่หน้าโต๊ะหนังสือ ส่วนฟ่านเสียนกลับกลายเป็นเด็กรับใช้คนหนึ่ง หญิงสาวทั้งสามที่ติดตามเข้ามาเห็นเช่นนั้น อดหัวเราะอีกคราไม่ได้ ฟ่านเสียนอธิบายด้วยความกระอักกระอ่วนอยู่บ้างว่า ลายมือเหมยเหมยสวยงามกว่า ถึงแม้ว่าตอนที่อยู่อ่าวต้านโจวก็หัดคัดลายมือ สุดท้ายยังสวยงามสู้เหมยเหมยไม่ได้ จึงยกให้นางเขียนแทน ไม่นานให้หลัง ฟ่านเย่อเย่อก็ใช้อักษรเสี่ยวไค่อันงดงาม คัดลอกบทร้อยกรองที่ฟ่านเสียนเอื้อนเอ่ยออกมา ซังเหวินพอได้ยินได้ฟัง ก็ตากระจ่างวูบ พอรับกระดาษไปอ่านดูโดยละเอียด สร้างความยินดียิ่ง ย่อกายกราบกรานต่อฟ่านเสียนกล่าวว่า ซังเหวินขอบคุณคุณชายฟ่านประทานบทร้อยกรอง พระคุณยิ่งใหญ่ไม่กล้ากล่าวขอบคุณ หลินหว่านเอ๋อกับฟ่านเย่อเย่อก็ผงกศีรษะ เห็นว่าคำร้อยกรองของฟ่านเสียนนี้คู่ควรรับคำพระคุณอันยิ่งใหญ่ หากว่าซังเหวินประพันธ์เป็นบทเพลงแล้วเสร็จ ร้องขับขานไปทั่วมหานคร จะสร้างชื่อเสียงเลื่องลือ วันนี้ฟ่านเสียนคัดลอกวรรคทองของทั่งเสียนจู่ จำเดิมไม้ดอกบานสะพรั่ง บัดนี้บ่อชำรุดกำแพงหักพัง จนปัญญาเหนี่ยวรั้งกลับคืน บ้านใดเพลิดเพลินเจริญใจ เช้าสดใสพลบค่ำกระจาย เมฆหลากหลายเรือนมรกต สายลมตัดละอองฝนขาดช่วง เรือท่องเที่ยวกลางระรอก ใบไม้ผลิโรยร่วงโดยพลัน มันเห็นหญิงสาวทั้งหลายเคลิบเคลิ้มงมงาย ต้องสั่นศีรษะทอดถอนใจ ครุ่นคิดว่าเรื่องเก๋งโบตั๋นจึงเป็นความเรียงอันวิเศษสุด มันดึงข้อความท่อนนี้ออกมา งดงามนั้นงดงามอยู่ แต่ไม่เทียบเคียงกับท่อนก่อนและหลัง ถือว่าขาดจิตวิญญาณไปบ้าง เพียงแต่ ตอนนี้มันวุ่นวายกับการค้าขายและการออกปากฝากรัก แม้กระทั่งการออกมาท่องเที่ยวก็เจียดเวลาเพียงสองวัน ไหนเลยมีเวลาแก้ไขปรับปรุง ดูท่างานเผยแพร่วรรณกรรมของชนรุ่นก่อนมีความยากลำบากยิ่ง เยี่ยหลิงเอ๋อมีปฏิกิริยาเฉื่อยชากว่า จนบัดนี้ค่อยรับรู้ถึงความแยบคายในระหว่างบรรทัด แสดงความเห็นว่า นี่ออกจะเศร้าหดหู่ไป ฟ่านเย่อเย่อพลันหน้าแปรเปลี่ยนไป นึกถึงคำจนปัญญาเหนี่ยวรั้งกลับคืน ก็ปรากฏในบันทึกของก้อนหิน ตอนที่หลินไต้อี้เล่นการละเล่นดื่มสุรา หากซังเหวินนำไปร้องขับขาน ผู้คนยังมิใช่ล่วงรู้ว่าบันทึกของก้อนหินเป็นเกอเกอแต่งขึ้นมา แต่ดูเหมือนฟ่านเสียนลืมเรื่องนี้ไป ส่วนลึกของจิตใจนางก็ต้องการให้เกอเกอมีชื่อขจรขจาย จึงไม่รื้อฟื้นเอ่ยถึง การท่องเที่ยวชนบทจบลงอย่างสมบูรณ์ ทั้งหมดได้รับสิ่งที่ต้องการ เยี่ยหลิงเอ๋อเรียนรู้วิชาฝีมือย่อย ซังเหวินได้รับบทร้อยกรองของฟ่านเสียน ฟ่านซือเจ๋อรับประทานปลาเผาเนื้อย่างเต็มท้อง ต้าเป่าก็จูงม้ากลับทำเนียบมหาเสนาบดี ฟ่านเย่อเย่อได้พักผ่อนหย่อนใจ หลินหว่านเอ๋อมีโอกาสใกล้ชิดกับพี่ใหญ่ ส่วนฟ่านเสียนได้รับมากที่สุด แต่ไม่อาจบอกออกมา หากว่าจบลงแต่เพียงเท่านี้ก็เป็นความยินดีของทุกฝ่าย แต่ฟ่านเสียนพอได้รับรายงานจากหวังฉีเหนียน ต้องขมวดคิ้วเข้าหากัน มีความรู้สึกว่าเรื่องราวประจวบเหมาะไปแล้ว ไท่จื่อกำลังเดินทางมา เดินทางกลับ ฟ่านเสียนพอฟังว่าไท่จื่อกำลังเดินทางมายังบ้านพักตากอากาศ ก็ออกคำสั่งให้หวังฉีเหนียนเตรียมนำขบวนกลับมหานคร เมื่อองค์รัชทายาทคิดมาพักร้อน ตนเองยังกล้าแย่งชิงพื้นที่ด้วยหรือ อย่าว่าแต่ตระกูลฟ่านของตนเองถูกจัดอยู่ในฝ่ายองค์ชายรอง ท่านมหาเสนาบดีก็แตกหักกับวังตะวันออก ส่วนสำนักตรวจสอบกอดพระบาทฮ่องเต้ไว้ ฟ่านเสียนแม้มีกำลังหนุนอันเข้มแข็ง แต่ก็เป็นเป้าหมายที่ไท่จื่อตั้งข้อรังเกียจ หากทั้งสองฝ่ายพบกันบนทางคับแคบ ต่อให้ข้างกายฟ่านเสียนมีจิ่นจู้ปลอมนางหนึ่ง บวกกับตระกูลเยี่ยและตระกูลฟ่าน หากว่าไท่จื่อคิดหยามหยันตนเอง ตนเองไม่สามารถถกเหตุผลด้วย ฮ่องเต้เคยรับสั่งที่เพิงน้ำชาริมแม่น้ำหลิวจิ้งว่า ฟ่านเสียนจะมีชีวิตที่สุขสบาย หากว่าพระบิดากับราชโอรสคิดต่างกัน ฟ่านเสียนก็ไม่เชื่อว่าฮ่องเต้จะออกหน้าให้กับบุตรชายของขุนนางใหญ่คนหนึ่ง ดังนั้นมันต้องรีบกลับ กลับอย่างรวดเร็วฉับไว ไม่เปิดโอกาสให้ไท่จื่อหยามหยันตนเอง ขณะเดียวกันก็ป้องกันไม่ให้ตนเองลงมือโดยวู่วามจนมีความผิดฐานลบหลู่เบื้องสูง ยามมา มาอย่างผ่าเผย ยามกลับ รีบร้อนลนลาน ฟ่านเสียนรู้สึกเป็นรสชาติสุดทนทาน หลินหว่านเอ๋อก็ขมวดคิ้วขุ่นข้องหมองใจ ครุ่นคิดว่า เฉิงเฉียนเกอเกอไม่ใช่เสือร้าย ชายคนรักไฉนเกรงกลัวถึงเพียงนี้ เยี่ยหลิงเอ๋อก็นึกดูแคลนฟ่านเสียนที่เกรงกลัวคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่ ครุ่นคิดว่าไท่จื่อมาแล้วจะเป็นไร เมื่อฮ่องเต้ส่งไท่จื่อมาฝึกวิทยายุทธที่ตระกูลเยี่ยตั้งแต่เล็ก ตัวเองไม่ใช่ทุบตีมาหรอกหรือ ฟ่านเสียนจะยังไงเป็นเพียงขุนนางเสลี่หลางชั้นที่แปด เป็นลูกชู้ของพระกำกับดูแลทักษิณ ไหนเลยเป็นเช่นคุณหนูทั้งสองที่เข้าออกวังต้องห้าม พบพานผู้ยิ่งใหญ่จนคุ้นเคย มิหนำซ้ำมันคิดอ่านรอบคอบกว่าเด็กหญิง ทราบว่าเรื่องนี้อ่อนไหวอยู่บ้าง เนื่องจากมันสั่งการอย่างรวดเร็ว เมื่อขบวนของไท่จือใกล้ถึงบ้านพักตากอากาศ คณะของฟ่านเสียนก็เหยียบย่างสู่ทางหลวง ทั้งสองฝ่ายเดินเฉียดผ่านไป แต่แล้วยามนั้นบังเกิดเสียงย่ำม้าล่อ คล้ายการแสดงบนเวทีงิ้ว ขบวนของไท่จือหยุดยั้งลง มีราชองครักษ์บอกให้คณะของฟ่านเสียนหยุดลงเช่นกัน ฟ่านเสียนเลิกม่านหน้าต่างรถมองออกไป เห็นภายในรถสีเหลืองนั่งไว้ด้วยบุรุษอายุสิบแปดปีผู้หนึ่ง กำลังกล่าววาจากับรถม้าที่อยู่ทางด้านหลังของตนเอง ไท่จื่อหลี่เฉิงเฉียนกลับมีหน้าตาหมดจด เพียงแต่สีหน้าไม่สู้ดี ขาวซีดอยู่บ้าง ริมฝีปากก็เป็นสีคล้ำ วันนี้เดินทางมาพักร้อน นึกไม่ถึงว่าจะพบพานกับหว่านเอ๋อเหมยเหมยกับแม่นางเยี่ยซึ่งเติบโตมาด้วยกัน จึงหยุดรถลงปฏิสันถารอยู่หลายคำ หลี่เฉิงเฉียนพอฟังว่าเมื่อคืนเหมยเหมยค้างแรมที่บ้านพักตากอากาศ ต้องกล่าวด้วยความเป็นห่วงว่า ท่านไม่รักถนอมร่างกายตัวเอง หมอหลวงบอกแล้วว่าโรคของท่านกลัวเผชิญกับความเย็น เยี่ยหลิงเอ๋อที่ด้านข้างยิ้มพลางกล่าวว่า หลินเจียเจียไม่เป็นห่วงข้อนี้ ที่ข้างกายของนางยังมีหมอมีชื่อคนหนึ่ง หลินหว่านเอ๋อขมวดคิ้วพลางเหลือบมองเยี่ยหลิงเอ๋อแวบหนึ่ง ยิ้มพลางอธิบายว่า ย่างเข้าฤดูร้อนแล้ว ไหนเลยถูกความเย็นแทรกซึมได้ แต่ว่านางหันหัวเรื่องไม่สำเร็จ ไท่จื่อเกิดความสงสัยอยากรู้ต่อคำพูดของเยี่ยหลิงเอ๋อ พอซักถามค่อยทราบว่าในรถม้าคันแรกสุด นั่งไว้ด้วยคู่หมั้นของว่านเอ๋อเหมยเหมย ต้องร้องโพลงว่า เป็นคนใช้หมัดทมิฬของตระกูลฟ่านนั่นเหรอ นี่เป็นคนมีชื่อเสียงเรียงนาม รีบเรียกหามาให้เราชมดู หลินหว่านเอ๋อกล่าวด้วยความลำบากใจอยู่บ้างว่า แล้วกันไปเถิดเตี้ยนเซี่ย จะได้ขู่ขวัญมันแล้ว ไท่จื่อขมวดคิ้วกล่าวว่า แม้แต่เจ้าชีวิตยังมีเครือญาติยากไร้ วันหน้าพวกท่านแต่งงานกับมัน ถือว่าเป็นหน่วยฟู่ของเรา พบหน้าสักครั้งกลัวอันใด อีกประการฟู่หวง เตรียมเบิกตัวมันเข้าวังเพื่อพบปะเหนียงเหนียงทั้งหลายในวัง มันหยุดเล็กน้อยแล้วกล่าวต่ออีกว่า มิหนำซ้ำราชสำนักกำลังจะมอบหมายภารกิจแก่มัน หรือว่ามันยังคิดหลบหน้าผู้คน คำพูดนี้กล่าวหนักเกินไป ขบวนรถของทั้งสองฝ่ายจึงหยุดนิ่งลง คำนับไท่จื่อเตี้ยนเซี่ย ซุ้มเสียงหนึ่งดังขึ้น ฟ่านเสียนไม่ทราบมาถึงรถม้าของไท่จื่อตั้งแต่เมื่อใด น้อมคำนับอย่างยิ้มแย้ม ไท่จื่อมีจิตขลาดเขลา ร่างกายอ่อนแอ นี่เป็นความเข้าใจที่ฟ่านเสียนมีต่อไท่จื่อ หลังจากแสดงความเคารพก็เงยหน้าขึ้นอย่างเสียมารยาท ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายมีศักดิ์ฐานะสูงส่ง แต่ในใจฟ่านเสียนเห็นว่าตนเองสนทนากับฮ่องเต้มาแล้ว พอพบพานราชโอรสของพระองค์จึงไม่ตื่นเต้นเท่าใด มันความจริงไม่คิดออกมาพบหน้าไท่จื่อ จนใจที่เยี่ยหลิงเอ๋อปากมากทำให้มันหลบหน้าไม่ได้ ขณะที่ฟ่านเสียนมองดูไท่จื่อ ไท่จื่อก็มองดูมันด้วยความสนใจ สำหรับกับไท่จือ เห็นว่าฟ่านเสียนใช้เวลาไม่กี่เดือน สร้างชื่อลือกระฉ่อนทั่วมหานคร ถือเป็นเรื่องแปลกประหลาดประการหนึ่ง มิหนำซ้ำ พระบิดารับสั่งว่าจะให้มันแต่งงานกับหว่านเอ๋อเหมยเหมย ในฐานะประมุขวังตะวันออกย่อมทราบว่าเบื้องหลังของเรื่องนี้แฝงความหมายอันใด หากว่าจางกงจู้ซึ่งมีศักดิ์ฐานะเป็นกูกู ต้องสูญเสียอำนาจในการดูแลท้องพระคลัง ผู้ที่รับช่วงสืบแทนยังเป็นศัตรู เกรงว่าหนี้เน่าที่หมักหมมไว้จะถูกเปิดโปงออกมา นี่เป็นปัญหาที่ไท่จือหวั่นวิตกที่สุด ดีที่การเปลี่ยนมือต้องรอไปอีกสองปี ไม่ใช่เรื่องรีบด่วนเฉพาะหน้า แต่ว่าตระกูลฟ่านสนิทสนมกับจิ้งอ๋อง ซื่อจือของจิ้งอ๋องก็คบหากับพี่รอง ดังนั้นไท่จือต้องขมวดคิ้ว พลางมองดูชายหนุ่มอันงดงามที่หน้ารถ ยามกระทันหันไม่อาจกล่าววาจา ที่ปรึกษาวังตะวันออกก็แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่าย ยังไม่ตัดสินใจว่าจะลงมือหรือดึงตัวตระกูลฟ่านมาเข้าร่วม หากเป็นตัวตึกทั่วไป ไท่จือยังไม่สนใจ แต่ว่าตระกูลฟ่านผิดแผกแตกต่าง จู่มู่ของชายหนุ่มผู้นี้ เป็นแม่นมของพระบิดา เมื่อมีความสัมพันธ์เช่นนี้ ไท่จือก็ไม่สะดวกกับการทำยังไงกับตระกูลฟ่าน ในที่สุดไท่จือรู้สึกตัวว่าเสียกิริยา จึงยิ้มพลางถามว่า ท่านคือท่านคือฟ่านเสียน เฉินฟ่านเสียนคำนับไท่จือเตี้ยนเซี่ย ฟ่านเสียนแสดงความเคารพอีกครั้ง กล่าวอีกว่า เนื่องจากว่าเป็นรถโดยสารของไท่จือจึงไม่ได้ลงจากรถ ขอเตี้ยนเซี่ยโปรดให้อภัย ไท่จือมองดูใบหน้าที่หมดจดของฟ่านเสียน ความรู้สึกที่รังเกียจในตอนแรกลดน้อยถอยลงมากนัก ตัดสินใจว่าจะดูไปก่อน จึงกล่าว ไม่ทราบไม่มีความผิด แต่ว่าหวานเอ๋อเหมยเหมยของเราอ่อนแออมโรค ท่านต้องเพิ่มความใส่ใจดูแลให้มาก อย่าได้ประพฤติเช่นชายหนุ่มในมหานครที่เอาแต่สนุกสนาน ฟ่านเสียนฟังออกว่าวันนี้ไท่จือไม่คิดจัดการกับตนเอง ค่อยคลายใจลง รับขานว่า เฉินทราบดี ไท่จืออบรมสั่งสอนว่าไม่ต้องสำรวมเกินไป หลังการแต่งงานท่านถือเป็นญาติห่างๆของข้าพเจ้า ต้องเดินทางเข้าวัง ยังคงผ่อนคลายกว่านี้ ฟ่านเสียนรับคำคราหนึ่ง แต่คำพูดหลังจากนี้กลับสร้างความตื่นตระหนกแก่มัน ทูตของนครตงอีกับแคว้นเป่ยฉีกำลังมาถึงมหานคร เนื่องด้วยเหตุการณ์ที่ถนนหนิวหลางเกี่ยวข้องกับท่าน ดังนั้นราชสำนักแต่งตั้งท่านเป็นผู้ช่วยทูตเข้าเจรจากับผู้มา เราบอกกล่าวล่วงหน้าท่านจะได้เตรียมตัวแต่เนิ่นๆ ไท่จือบอกกล่าวอย่างเฉยชา เข้าใจว่าตนเองแสดงน้ำใจต่ออีกฝ่ายคราหนึ่ง ฟ่านเสียนงงงันวูบ ขบคิดแล้วกล่าว เฉินเป็นขุนนางเสลี่หลางตึกไท่ฉังซื่อ หากเข้าร่วมการเจรจาความเมืองเกรงว่าไม่เหมาะสม ไท่จือแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่า หากไม่มีผลงานอยู่บ้าง วันหน้าท่านจะอยู่ในราชสำนักได้ยังไง ฟ่านเสียนฟังออกว่าอีกฝ่ายมีโทสะอยู่บ้าง จึงรีบรับคำคราหนึ่ง ทั้งกราบขอบคุณไท่จือ ค่อยเบี่ยงตัวออกมาด้านข้าง ไท่จือกวัดแกว่งแส้ม้า ที่ทำจากเส้นลวดเจือปนใยทองในมือ ผงกศีรษะด้วยความพึงพอใจ หันไปกล่าวกับหลินหว่านเอ๋อว่า ท่านควรเข้าวังให้มากกว่านี้ กูกูคิดถึงท่าน หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวอีกว่า ระหว่างนี้กูกูมีอาการปวดศีรษะ สุ้มเสียงของไท่จือเป็นปกติ สีหน้าก็อ่อนโยน แต่หางตาของฟ่านเสียนเหลือบเห็นไท่จือเกิดความไม่สบายใจอยู่บ้าง หลินหว่านเอ๋อเพียงยิ้มเล็กน้อยไม่กล่าวอะไร ไท่จือเดินทางต่อ พร้อมกับเสียงร้อง ขบวนรถของไท่จือเริ่มเคลื่อนที่ มุ่งหน้าไปยังบ้านพักตากอากาศ แต่ฟ่านเสียนไม่กล้าเคลื่อนไหว รอจนขบวนรถของไท่จือหายลับกับสุดทาง มันค่อยระบายลมออกจากปาก ขยับเอวที่แข็งทื่ออยู่บ้าง ยิ้มพลางกล่าวว่า เป็นเฉินจือแสนลำบากจริงๆ เยี่ยหลิงเอ๋อกล่าวว่า หรือว่าท่านกล้ามีความคิดเห็นเป็นอื่น หลินหว่านเอ๋อดุว่า หลิงเอ๋อ ห้ามกล่าวเหลวไหล นี่เรียกว่าสิ่งหนึ่งกำราบอีกสิ่งหนึ่ง ซือเจ๋อกลัวเย่อเย่อ เยี่ยหลิงเอ๋อกลัวแม่เสือสาว หลินหว่านเอ๋อพอมีโทสะขึ้นมา เยี่ยหลิงเอ๋อก็รีบกระโดดขึ้นรถม้า หลินหว่านเอ๋อเดินถึงข้างกายฟ่านเสียน เห็นมันยังเหม่อมองไปทิศทางที่ขบวนรถของไท่จือจากไป จึงทอดถอนใจกล่าวว่า ทราบว่าท่านกลัดกลุ้มอันใด แต่ว่าเกอเกอของข้าพเจ้าทั้งสามยากอยู่ร่วม ท่านทางที่ดีไม่เอนเอียงไปทางฝ่ายใด ฟ่านเสียนยอมรับภูมิปัญญาทางการเมืองของหลินหว่านเอ๋อซึ่งบ่มเพาะจากในวัง จึงผงกศีรษะรับ นึกถึงเรื่องหนึ่งกล่าวว่า องค์ชายคนเล็กเล่าหรือว่ายากตอแยด้วย หลินหว่านเอ๋อกล่าวว่า เหวินหวินเพิ่งมีอายุแปดขวบ ไหนเลยรู้ความอันใด จากนั้นปลอบโยนมันว่า ราชบุตรเขยมีตำแหน่งลอยในตึกไท่ฉางซื่อ ก่อนหน้านี้มีตัวอย่างเข้าร่วมเจรจาความเมือง ไม่แน่ว่าวังตะวันออกคิดผูกมัดท่านจริงๆ ท่านวางใจเถอะ ฟ่านเสียนยิ้มเล็กน้อย ครุ่นคิดว่า ตนเองวางใจอยู่แล้ว แต่ยังแสร้งเป็นทอดถอนใจกล่าวว่า พอพบกับไท่จื่อวังตะวันออก ซึ่งเป็นผู้ปกครองรัฐชิ่งในอนาคต ยังอดตื่นเต้นไม่ได้ กล่าวไปประหลาดแท้ เมื่อชาติปางก่อน ฟ่านเสียนก่อนที่จะล้มป่วย ข้าราชการระดับสูงที่พบเห็นเพียงเป็นครูใหญ่ของโรงเรียน แต่หลังจากฟื้นคืนชีพ อาจเป็นเพราะเติบโตขึ้นในครอบครัวขุนนาง พอพบพานบุคคลที่ยิ่งใหญ่ก็ไม่ตื่นเต้นเท่าใด แม้กระทั่งวันก่อนพบกับฮ่องเต้โดยบังเอิญ ก็ปกปิดได้ไม่เลว หลินหว่านเอ๋ออดหัวร่อมิได้ ฉุดดึงแขนเสื้อของมันกล่าวว่า ได้ยินไท่จื่อกล่าวหรือไม่ ก่อนแต่งงานท่านต้องเข้าวังไปกราบเหนียงเหนียงทั้งหลาย หากว่าเหล่าจูจงยินดีขึ้นมา ไม่แน่ว่าจะพบหน้าท่าน หลังจากเข้าออกตำหนักสิบกว่าหลัง ต่อให้ท่านตื่นเต้นตึงเครียดก็กลายเป็นชาด้านแล้ว ฟ่านเสียนทบทวนคำเหล่าจูจง ทราบว่าหลินหว่านเอ๋อหมายถึงฮองไทเฮาวังหลัง ไม่ทราบเป็นเพราะเหตุใดกลับสยิวกายอย่างหนาวเหน็บ ฟ่านซือเจ๋ออุดอู้อยู่ในรถครึ่งค่อนวัน อดมุดออกมาไม่ได้ ไปกันเถอะ เตี้ยนเซี่ยจากไปไกลแล้ว ยังยืนอยู่ที่นี่ทำอะไร มันพอร่ำร้อง ต้าเป่าในรถม้าตรงกลางก็ส่งเสียงร้องตาม ฟ่านเสียนยิ้มเล็กน้อย โบกแขนเสื้อคราหนึ่ง สลัดลืมเลือนเรื่องราวไป ในความเข้าใจของฟ่านเสียน ตนเองเมื่อโชคดีที่เกิดใหม่ ก็ต้องขวนขวายให้เต็มที่ ไม่ว่าหญิงงาม เงินทองหรืออำนาจ อย่าได้ตำหนิว่ามากเกินไป แต่หลังจากที่มาถึงมหานคร พบเห็นการต่อสู้แย่งชิง อดบังเกิดความเบื่อหน่ายไม่ได้ ตอนนี้กิจการของร้านหนังสือมิแสวงหาดำเนินไปด้วยดี หลายบทสุดท้ายของบันทึกแห่งก้อนหินก็ตระเตรียมจัดพิมพ์ เห็นแน่ชัดว่าเงินทองจะไหลมาเทมา ต่อให้วันหน้ารับช่วงดูแลท้องพระคลัง จะหาทางโยนให้กับตึกชี่หงีถังกับฟ่านซือเจ๋อ ส่วนในราชสำนักมีบิดากับเฉินผิงผิง ซึ่งเป็นพันธมิตรของมารดาช่วยต้านทานไว้ สำหรับอันตรายลับมีท่านอาอู่จูคอยคุ้มกัน ต่อให้ท่านอาอู่จูวางเฉยเช่นเหตุการณ์บนถนนหนิวหลาง ฟ่านเสียนก็เห็นว่าตนเองมีความสามารถในการป้องกันตัว ดังนั้นฟ่านเสียนเห็นว่าตนเองมีคุณสมบัติเป็นมหาเศรษฐีที่สุขารมณ์ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความนึกฝัน มันกับผู้คนที่ข้างกายมันล้วนทราบดี ดังนั้นฟ่านเสียนมองดูพื้นดินเหลืองนอกหน้าต่างรถ กล่าวว่า นี่ประจวบเหมาะไปแล้ว ทั้งออกตกเหนือใต้ของมหานคร มีราชนิเวศส่วนพระองค์สิบสามแห่ง ที่แปรพระราชฐานสองแห่ง พื้นที่ล่าสัตว์หนึ่งแห่ง ด้วยศักดิ์ฐานะของไท่จื่อเตี้ยนเซี่ย สามารถเข้าพักได้ทั้งหมด เหตุใดวันนี้มายังบ้านตากอากาศ บ้านตากอากาศทั้งอยู่ไกลจากมหานครและเงียบสงบ เพราะเหตุนี้พวกเราจึงเลือกที่นี่ หลังจากที่ออกเดินทางต่อ มันกับหวังฉีเหนียนโดยสารรถม้าคันเดียวกัน ดังนั้นบอกกล่าวอย่างตรงๆ หวังฉีเหนียนก็ขมวดคิ้วกล่าวว่า หากว่ามีคนจงใจให้ไท่จือมายังบ้านตากอากาศ เพื่อเกิดการปะทะกับพวกเรา แผนการนี้ออกจะซับซ้อนเกินไป ทั้งไม่แน่ว่าจะเกิดผล ฟ่านเสียนสั่นศีรษะ ดวงตาทอประกายเยียบเย็นกล่าวว่า ขอเพียงเป็นคนที่อยู่ข้างกายไท่จือ อย่างนั้นคิดโน้มน้าวให้ไท่จือออกมาท่องเที่ยวไม่ยากนัก อย่าว่าแต่ข้าพเจ้าถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเหิมเกริม คาดว่าผู้ที่เตรียมการให้พวกเราพบกับไท่จือ คงนึกไม่ถึงว่าไท่จือพอพบเห็นคนที่คิดแย่งชิงเงินของมันยังไม่มีโทสะ ส่วนข้าพเจ้าก็สงบเสงี่ยมถึงเพียงนี้ หวังฉีเหนียนแยกแยะว่า ตามกฎในวัง เรื่องที่ไท่จือออกจากมหานครมาท่องเที่ยว ต้องเตรียมการล่วงหน้า พวกเรามายังบ้านตากอากาศเมื่อวาน หากว่าไท่จือตระเตรียมมายังที่นี้ตั้งแต่หลายวันก่อน ถือเป็นการพบกันโดยบังเอิญ หาใช่ผู้คนจงใจไม่ ฟ่านเสียนสั่นศีรษะกล่าวว่า ตอนที่ข้าพเจ้าขึ้นรถได้สอบถามฉินจู้แล้ว การเดินทางของไท่จือขอเพียงไม่อยู่ห่างจากมหานครเกิน ยี่สิบแปด ลี้ เพียงแจ้งต่อในวัง และใช้เวลาเตรียมการหนึ่งวัน ดูจากเวลาที่พวกเราพบกัน คาดว่าไท่จือออกจากวังเมื่อเช้าวันนี้เอง หวังฉีเหนียนมองดูฟ่านเสียนด้วยความเป็นห่วง กล่าวเบาๆว่า ผู้ที่เตรียมการเช่นนี้จะได้ประโยชน์อันใด ฟ่านเสียนหัวร่อพลางกล่าวว่า ได้รับประโยชน์มากมาย หากว่าไท่จือหยามหยันข้าพเจ้า ตระกูลฟ่านเราคงได้แต่เข้าร่วมกับฝ่ายตรงข้ามอย่างเปิดเผยแล้ว หวังฉีเหนียนเรียบเคียงถามว่า เป็นองค์ชายรองหรือ ฟ่านเสียนครุ่นคิด นับตั้งแต่มาถึงมหานคร องค์ชายรองเรียกหาอยู่หลายครั้ง แต่ก็เกิดเหตุแทรกซ้อน ตนเองยังไม่ได้พบหน้ามัน ไม่ทราบว่าบุรุษที่ไม่ยอมเป็นองค์ชายผู้นี้เป็นบุคคลเยี่ยงไร แต่มันไม่กล้าตัดสินชี้ขาด เพียงกล่าวว่า ผู้ใดทราบได้ คนในวังล้วนกลอกกลิ้ง ข้าพเจ้าจึงคร้านที่จะสนใจ ที่ว่าคร้านที่จะสนใจไม่เป็นความจริง มันยังมอบหมายให้หวังฉีเหนียนลงจากรถ ดูว่ามีคนติดตามขบวนรถตนเองหรือไม่ มันเชื่อว่าด้วยความสามารถของหวังฉีเหนียน หากมีคนลอบจับตาดูตนเองบนทางหลวง ย่อมจับตัวฝ่ายตรงข้ามได้ หากว่าไม่มีคนจับตาดูขบวนรถของตนเอง แสดงว่านี่เป็นการพบกันโดยบังเอิญ ตนเองออกจะอ่อนไหวไปแล้ว ฟ่านเสียนฝืนยิ้ม พลางเอนหลังพิงกับเบาะรถ ภาวนาว่าตนเองคิดมากเกินไป